เจดอน ซานโช นักเตะเจ้าปัญหานะครับ กับดีลขายนักเตะโคตรจะทุลักทุเลเลย แมนยูเราเนี่ยปล่อยออกก็ยาก ไหนจะขายให้ได้ราคาก็ยากอีก วันนี้เนี่ยคันปากมากเลยจะมาคุยประเด็นของซานโชกันเลยดีกว่า ซึ่งแบบข่าวก็มีแต่ข่าวด้านไม่ดีของในมุมของนักเตะนะ ซึ่งกำลังจะย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสนะครับสำหรับดีลดีลนี้เนี่ยคันปากนะ อยากจะมาเหลาแล้วว่าแบบทำไมถึงต้องขายนักเตะคนนี้ออกไปให้ได้นะครับ ไว้จะเป็นยังไงมาติดตามฟังกัน สวัสดีครับ กลับมาพบกับชีต The Red Devil นะ ยังไงฝากเพื่อนๆนะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ชีต The Red Devil ด้วยนะครับ ก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะสำหรับเจดอน ซานโช นักเตะเจ้าปัญหาของแมนยูนะครับ หลังจากที่สิ้นสุดสัญญายืมตัวกับเชลซี ซึ่งมีเงื่อนไขผูกมัดในการซื้อขาดนะครับ แต่เชลซีเนี่ยก็เลือกตัดสินใจไม่ต่อสัญญาเซ็นถาวรกับซานโชนะครับ ขนาดที่แบบยื่นเงื่อนไขนะว่า เอ้ย ไออยากซื้อนะ แล้วก็ยูช่วยลดค่าเหนื่อยมาลงมาหน่อยได้ไหมนะ จากที่ สองแสนห้า ถึง สามแสนห้าหมื่น ปอนด์เนี่ยต่อสัปดาห์เนี่ยช่วยลดลงมาถึง แสนแปด เนี่ย เออซานโชก็บอกปัดไปนะ ปฏิเสธไปนะ ซึ่งทำให้ซานโชก็ต้องกลับมาแมนยูนะครับ แล้วก็เชลซีเนี่ยก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมให้กับแมนยูปา ห้า ล้านปอนด์กันเลยทีเดียวนะ ซึ่งก็สำหรับอนาคตของซานโชกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ยังคงมีความไม่แน่นอน เนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีปัญหากับผู้จัดการทีมอย่างเอริกเทนฮากนะครับ ก่อนหน้านี้ทำให้เขาถูกปล่อยยืมตัวไปดอร์ทมุนด์ปีหนึ่งเชลซีปีหนึ่งแมนยูก็ต้องการที่จะขายนักเตะคนนี้ออกจากทีมไปนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการปล่อยยืมเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยนักเตะที่จะปล่อยถูกปล่อยยืมตัวไปนะ ก็จะเป็นดาวรุ่งสักส่วนใหญ่นะครับ จุดประสงค์เนี่ยก็เพื่อให้ออกไปมีประสบการณ์ไปเก็บเลเวลนะ เพราะว่าในตำแหน่ง สิบเอ็ด ตัวจริง หรือว่าตัวสำรองเนี่ยไม่มีพื้นที่ให้นักเตะเลยนะ ถูกไหม แต่ในรายของซานโชเนี่ยแมนยูเขาก็ซื้อมาเพื่อที่จะให้ลงมาเล่นตัวจริงนะ แต่ว่าถ้าให้พูดถึงปัญหาของซานโชเนี่ยนับตั้งแต่ย้ายทีมมาเลยนะ คือแบบมีหลายประเด็นมากๆนะครับ ที่จะทำให้แบบฟอร์มการเล่นของเขาเนี่ยไม่เป็นไปตามที่อย่างที่ควรจะเป็นนะครับ แล้วก็ มันจึงเป็นจุดที่นำไปสู่การถูกปล่อยยืมตัวในที่สุดนะครับ ก็คือปัญหาแรกเคยปัญหาแรกเลยเนี่ยคือปัญหาการปรับตัวแล้วก็การรับแรงกดดันที่สูงนะครับในการมาใส่เสื้อของแมนยูนะ คือ Sancho เนี่ยย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ถูกไหมด้วยค่าตัวที่โคตรมหาศาลเลยคือเจ็ดสิบสองล้านปอนด์น่ะแล้วก็สร้างความคาดหวังอย่างมากเลยนะจากแฟนบอลแล้วก็สื่อมวลชนว่าแบบเขาจะต้องมาสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับแมนยูนะครับแต่ก็แต่เขาเนี่ยไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับจังหวะการเล่นบอลที่แตกต่างกันจากอย่างที่เยอรมันนะครับ คือในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็แบบเข้าคือเป็นเกมที่ต้องเข้าเร็วอะไรอย่างเงี้ยนักเตะก็ไม่ได้มีเวลาคิดไม่ได้มีเวลาที่จะโชว์ skill อะไรมากนะนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังต้องเผชิญแรงกดดันอย่างมหาศาลนะกับค่าตัวแล้วก็ฟอร์มที่ถูกคาดหวังไว้สูงเลย สอง ไม่มีตำแหน่งที่เหมาะสม คือแม้ว่า Sancho จะถนัดในการเล่นปีกขวาก็จริงนะแต่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยอยู่กับแมนยูตำแหน่งนี้เนี่ยมีการแข่งขันสูงมากไม่ใช่ไม่ว่าจะเป็นแรชฟอร์ดหรือแอนโทนีหรืออะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบมีเขาเนี่ยก็ถูกโยกไปเล่นในตำแหน่งอื่นเช่นปีกซ้ายบ่อยๆนะครับซึ่งก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาถนัดที่สุดนะก็อาจจะส่งผลต่อประสิทธิภาพการเล่นของเขาได้นะครับซึ่งเอาจริงๆนะผมว่าตำแหน่งไหนมันก็เล่นได้เลยถ้ามันอยากจะลงนะคือซื้อมาเจ็ดสิบสองล้านปอนด์แล้วอ่ะยังไงก็ต้องเล่นได้ทั้งสองฝั่งถ้าเกิดว่าผู้จัดการทีมเขาอยากให้เล่นนะอืมสามนะครับปัญหาทางด้านทัศนคติเออแล้วก็วินัยในการซ้อมในการเล่นกับทีมแล้วก็ในการที่จะทำงานกับผู้จัดการทีมนะครับซึ่ง Sancho เนี่ยมีรายงานว่าเขาเนี่ยขาดวินัยและการมาซ้อมสายตั้งแต่ฤดูกาลแรกๆเลยที่มาอยู่กับสโมสรนะก็คือตั้งแต่แบบโซชาอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็พอมาเป็นอีริกเทนฮากเนี่ยซึ่งเทนฮากเนี่ยก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยนะนอกจากนี้เนี่ยยังมีอดีตโค้ชของแมนยูนะครับอย่างเบนนี่แมคคาร์ธีเนี่ยก็ระบุว่า Sancho เองก็เป็นคนเก็บตัวนะมีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงแล้วก็ไม่ค่อยจะสุงสิงกับเพื่อนร่วมทีมเท่าไหร่นะซึ่งอาจจะถูกตีความผิดเป็นไปแบบว่าเขาเนี่ยมีทัศนคติที่ไม่ดีได้อะไรเงี้ยซึ่งผมว่าไม่น่าเกี่ยวกันหรอกสำกับสำหรับแบบบุคลิกนิสัยส่วนตัวนะในการเก็บตัวผมว่ามันก็คนละเรื่องกันแต่ว่าในวินัยเนี่ยวินัยแล้วก็การเล่นกับทีมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่นักฟุตบอลมืออาชีพทุกคนจะต้องมีนะครับ อืมผมว่าน่าจะเป็นเรื่องวินัยมากกว่า สาม อ่ะ สี่ <laughs> ความขัดแย้งกับเอริกเทนฮากนะครับซึ่ง มันมาเป็นจุดแตกหัก แตกหักที่สุดก็คือก็คือเดือนกันยายนนะครับ สองพันยี่สิบสาม ในนัดที่ลงเล่น กับอาร์เซนอลนะซึ่ง เทนฮากเนี่ยออกมาให้เหตุผลว่า Sancho เนี่ยไม่มีชื่อในทีมเพราะว่าผลงานการการในการซ้อมในสนามซ้อมเนี่ยไม่ค่อยดีเลย ซึ่ง หลังจากที่เทนฮากตอบตอบบทสัมภาษณ์กับนักข่าวแบบนั้นไปเนี่ย โอ้โห Sancho นี้ได้ตอบโต้นะตอบกับผู้จัดการทีมผ่านโซเชียลมีเดียอย่าง ไอ จี นะว่าสิ่งที่เทนฮากพูดออกไปเนี่ยไม่เป็นความจริงเลยแล้วก็ การ แล้วคือหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ถูกจับแยกซ้อมเดี่ยว แล้วก็ เนื่องจาก ปฏิเสธผู้จัดการทีมนะในการที่เทนฮากเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ไปอย่างนั้น ปฏิเสธการขอโทษ กับเทนฮากนะครับ ซึ่ง ผมว่า เรื่องอ่ะถ้ามันจบตั้งแต่ เคลียร์ใจกับเทนฮากแล้วก็อ่ะต่างคนต่างขอโทษเงี้ย มันก็ ต่างคนต่างขอโทษในพฤติกรรมของตัวเองอ่ะคือโอเคละมันผิดกันทั้งคู่แหละมันผิดพลาดกันทั้งคู่แต่ว่าถ้ามึงจะไม่ขอโทษอะไรเลยไม่รับผิดชอบต่อพฤติกรรมความเสียหายอะไรเลยมันก็ มันก็ไม่น่ารักเลยนะสำหรับ ในเคสนี้นะ มาในข้อที่ห้านะครับค่าเหนื่อยที่สูง คือค่าเหนื่อยของ Sancho เนี่ย สูงถึง สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ถึง สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์กันเลยทีเดียวนะ คือ เป็นอีกอุปสรรคหนึ่งนะที่จะทำให้การย้ายทีมของ Sancho เนี่ยเป็นไปได้ยากเลยนะแม้แต่กับสโมสรที่สนใจอย่างยูเวนตุสเนี่ยเขาก็ไม่ต้องการจะรับภาระค่าเหนื่อยของเขาอะ รับไปเต็มๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่ามันสูงมากเลยนะครับ สองแสนห้าหมื่น ถึง สามแสนห้าหมื่น เนี่ย เทียบกับอายุแล้วก็ ผลงาน ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าไม่ไม่ควรจะสูงถึงขนาดนั้นนะ แล้วก็ปัญหาเหล่านี้เนี่ยสะสมกันมาจนทำให้ Sancho เนี่ยถูกปล่อยยืมตัวไปดอร์ทมุนด์ ในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แล้วก็กลับมาในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ย ก็เทนฮากก็ เขาก็บอกว่าเขาเคลียร์ใจกับ Sancho กันแล้วนะแต่ก็ หลุดไป จากทีมของเทนฮาก อีกทีหนึ่ง จนทำให้ถูกปล่อยยืมตัวไปเชลซีอีกครั้ง ซึ่งเชลซีเองก็ตัดสินใจที่จะไม่ซื้อขาด แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็พยายามที่จะขายเขาออกอย่างถาวรนะครับ ในสถานการณ์ตอนนี้ซัมเมอร์ตอนนี้เนี่ย ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยก็มียูเวนตุสนะครับที่กลายเป็นทีม เต็งหนึ่งที่จะต้องการตัว Sancho ไปร่วมทีม โดยมีรายงานว่ายูเวนตุสเนี่ยให้ความสนใจกับ Sancho มาตั้งแต่ซัมเมอร์ปีที่แล้วแล้ว แล้วก็ได้มีการพูดคุยกับแมนยูเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการย้ายทีมนะครับ การเจรจาก็ดูเป็นไปในเชิงบวกนะ และอาจจะมีข้อเสนอตกลงแลกเปลี่ยนกับนักเตะยื่นอย่างเป็นทางการนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย แมนยูเองนะเขาก็ต้องการที่จะ ต้องการซื้อขายตัวซื้อขาดขายขาดเลย โดยที่ต้องการเป็นเงินสดอย่างเดียวนะครับ โดยมีรายงานว่าแมนยูเองก็ตั้งค่าตัวไว้ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับ แล้วก็ต้องการได้เป็นเงินสด ไม่อยากจะแลกเปลี่ยนนักเตะอะไรมานะครับ ซึ่งรายชื่อนักเตะที่ ที่ ยูเวนตุสเสนอมาเป็นใครรู้ป่ะ มีนักกัสลุยส์ <laughs> คนหนึ่งแล้วก็ ที โอ ที ทิโมธี วี อาร์ ซึ่ง ใน เคสดักกัสลุยส์เนี่ย คือผมว่ามันเลยจุดพีคมาแล้วนะ ที่เล่นให้กับ ที่เขาเคยเล่นในเกาะอังกฤษอะไรเงี้ย ผมว่าพอไปเล่นให้กับ ยูเวนตุสฤดูกาลหนึ่งเนี่ย เขาก็เจ็บไง ซึ่ง ในอาการบาดเจ็บเนี่ย ผมว่า มันก็ไม่ชัวร์นะว่าถ้ากลับมาเล่นในลีกอังกฤษแล้วเนี่ย เขาจะกลับมาสมบูรณ์พร้อมเล่นให้แมนยูได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งผมมองว่า ในดีลแลกเปลี่ยนนักเตะแบบเนี้ย ถ้าแมนยูตกลงโอเคดีลนี้คือแม่งแบบโคตรโง่เลยอะ บอร์ดนะ ถ้าตัดสินใจแบบนี้คือแบบเสียเปรียบมาก ถ้าเอาคือคือคือถ้าจะเอามาเนี่ยก็โคตรบ้าเลย แล้วก็ ผมว่าถ้าแลกกับดูซานวลาโฮวิชอะหน้าเป้าของยูเวนตุสอะแล้วก็ บวกเงินส่วนต่างอีกนิดหน่อยนะ ผมว่าก็ น่าจะ เป็นดีลที่สมน้ำสมเนื้อหน่อยนะ <laughs> เพราะว่าแมนยูเองก็ต้องการหน้าเป้าอยู่ครับตอนนี้ นะครับ ก็นอกจากยูเวนตุสแล้วเนี่ยก็ยังมีสโมสรอื่นๆที่ มีข่าวพัวพันอยู่ เช่นนาโปลี ในเคสของนาโปลีเนี่ยก็ไม่ได้เพียงแค่สนใจ Sancho นะ แต่รวมไปถึงกานาโชด้วย แล้วก็เฟเนบาเช่นะครับ ที่นายเก่าอย่างโซชาเนี่ย เขาไปคุมทีมอยู่ที่นั่นเนี่ยสนใจดึงอยากจะไปร่วมทีมนะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยล่าสุดก็มีรายงานว่าการย้ายทีมไปเฟเนบาเช่นั้นเป็นไปได้ยากเลย เพราะว่าด้วยค่าตัวที่สูง แล้วก็ เฟเนบาเช่เพียงแค่แบบติดต่อสอบถามมาเฉยๆกับ กับ ใน รายละเอียดของนักเตะคนนี้นะครับผม สถานการณ์ล่าสุดเนี่ยก็ยังไม่มีการตกลงอย่างเป็นทางการนะกับยูเวนตุสนะครับมีเพียงแต่ดีลมีเพียงแต่ เขาเรียกว่าอะไร bid bid ของยูเวนตุสที่นำเสนอมานะครับ โดยในข่าวล่าสุดเนี่ย แม้สื่ออย่าง ลาสแตมป้านะ สื่อจากอิตาลีนะครับแหล่งข่าวชั้นนำของยูเวนตุสเปิดเผยว่ายูเวนตุสเนี่ยเจดอนซานโชนะครับเจรจาเรื่องค่าเหนื่อยกันได้แล้วนะครับตกลงกันค่าตัวเนี่ยอยู่ที่หกล้านยูโรต่อปีแต่ตัวของซานโชเองเนี่ยต้องการให้แมนยูไนเต็ดจ่ายเงินส่วนต่างที่เขา ยอมลดค่าเหนื่อยเพื่อย้ายทีมมาแมนยูเนี่ยจำนวน สี่จุดสาม นะครับล้านยูโรต่อปีมาให้เขาเสียก่อน ก็คือแมนยูอ่ะมี มีเงินตรงเนี้ยที่ติดค้างนักเตะอยู่นะก็ ซานโชเนี่ยต้องการส่วนค่าตัวเนี่ยคาดว่ายูเวนตุสเนี่ยเจรจากับ แมนยูเนี่ยขั้นต่ำอยู่ที่ยี่สิบล้านปอนด์นะครับ ขออภัยยี่สิบล้านยูโรนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย bid แรกออกมาแล้ว bid แรกที่ยูเวนตุสเนี่ยยื่นข้อเสนอมาออกมาแล้วนะครับ ก็คืออยู่ที่ อยู่ที่ โคตรพออ่านแล้วแม่งแบบโคตรไอ้นี่เลยอ่ะคืออยู่ที่สิบล้านยูโรนะค่าตัวแล้วก็บวกกับ add-on อีก โบนัสนะห้าล้านยูโรแค่นั้นเองอ่ะคือถ้าตีเป็นเงินปอนด์เนี่ยคือ แปดจุดเจ็ด ล้านปอนด์นะครับ เออแม่งไม่ถึงสิบล้านปอนด์เลยอ่ะ แล้วบวกกับอีก add-on เป็นเป็นเงินปอนด์นะก็อยู่ที่แบบ สี่จุดเจ็ด ล้านปอนด์อ่ะคือ เปิดราคามาแบบแบบนี้นี่แม่งแบบถูกถูกอย่างขี้เลยอ่ะคือ คือถ้า ผมเป็นทีมแมนยูนะผมแบบเลือกปัดตกข้อเสนอนี้เลยเพราะว่าแบบ มึง คือ ถ้าอย่างเงี้ยมึงเอาฟรีไปเถอะ <laughs> นะ แม่งแบบโคตรน้อยเลยคือก็อย่างว่าแหละบิดแรกนะเขาก็คงแบบ ถามโยนหินถามทางว่าแมนยูเราต้องการค่าตัวที่เท่าไหร่แต่คือค่าตัวเนี่ยมันก็มีในใจอยู่แล้วแหละของแมนยูอะเพียงแต่ว่า ในระดับต่อรองกับสโมสรน่ะมันก็ต้องเจรจากันนะเพื่อที่จะให้ได้หาจุดลงตรงกลางได้ลงตัวมากที่สุดนะครับ คือแบบแม่ง ซานโชแม่ง ยอมลดค่าเหนื่อยเพื่อที่จะไปยูเว่นะแต่ก็ต้องมาเรียกค่าชดเชยกับแมนยู สี่จุดสาม ล้านปอนด์นะครับ ผมว่า ส่วนตัวนะ คืออยากจะให้แมนยูกับ ยูเว่เนี่ยตกลงดีลปิดดีลนี้ได้ไวๆนะครับเพราะว่า สัญญากับซานโชเนี่ยคือเหลืออีกปีเดียวแล้วอะยังไงซับ คือยังไงก็ต้องบังคับขายแล้วแหละเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นแล้วแมนยูก็ไม่ได้ค่าตัวจากนักเตะรายนี้นะครับ เพราะว่า แล้วอีกอย่างหนึ่งครับมีค่าซื้อค่าเหนื่อยที่แบบมหาศาลมากเลยอ่ะ สองแสนห้ากับสามแสนล้านต่อสามแสนห้าเนี่ยต่อสัปดาห์นะเว้ยโคตรเยอะเลยอ่ะ ก็คือถ้าย้ายทีมไปได้เนี่ยก็ มันจะช่วยให้สภาพคล่องของการเงินของทีมเนี่ยกลับมาสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้นะ แล้วก็สโมสรและอาโมริมเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะเก็บนักเตะทัศนคติแบบนี้ ที่ไม่ค่อยดีแบบนี้เก็บไว้ใช้งานอีกต่อไปนะผมว่า แล้วก็แฟนบอลด้วยแฟนบอลก็เอื้อมระอากับพฤติกรรมของนักเตะรายนี้แล้วนะ ดูแล้วก็คงมีคำตอบเดียวแล้วล่ะครับว่าซัมเมอร์นี้เนี่ยเจดอนซานโชก็ต้องย้ายทีมไปจริงๆนะ จะยี่สิบล้านปอนด์หรือ ยี่สิบห้าล้านปอนด์นะก็ขายขายแม่งไปเถอะนะ ยี่สิบล้านปอนด์แค่นี้ก็ผมก็เอาแล้วอ่ะเพราะว่า เอาเงินพวกนี้ไปทบ กับก้อนก้อนเก่าที่มีอยู่อะไรเงี้ยเอาไปซื้อกองหน้าดีๆซื้อมาใช้ไปเลยดีกว่านะ เพราะว่า คืออย่างน้อยอ่ะขาย ขายได้ยี่สิบห้าหรือยี่สิบอ่ะ มันก็เป็นเงินอ่ะแล้วเป็นเงินที่แบบแมนยูไม่ต้องไป กระเสือกกระสนหาจากที่ไหนมานะคือจะซื้อนักเตะใหม่มาได้มันก็ต้องมีรายรับ มีเงินเข้ามาก่อนถึงจะซื้อมาได้อะไรเงี้ย นั่นแหละมันก็เป็น นักเตะเจ้าปัญหาอีกคนนะที่ผมมองแล้วว่า ผมก็ไม่อยากให้เขาอยู่กับทีมอ่ะอยากให้เขาไป ไปที่อื่น ไปเล่นให้ที่อื่น นะเพราะว่า มัน อยู่แมนยูมาก็หลายปีนะแต่ใช้ไม่เคยคุ้มเลยอ่ะ เล่นให้แมนยูก็อ่ะเดี๋ยวก็ มีสภาพจิตใจไม่ค่อยโอเคปรับตัวก็ไม่ค่อยจะได้ พอจะกลับมาใช้กันได้อ้าวทะเลาะกับผู้จัดการทีมอีกแล้วแม่งแบบ ไหนจะปล่อยยืมตัว ไปสองฤดูกาลอย่างเงี้ยมันชัดเจนแล้วว่า นักเตะ กับสโมสรเนี่ยไม่ได้มีทัศนคติที่ดีต่อกันเลย ผมว่าอยู่ไปมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะ สู้ขายทิ้งไปเลยดีกว่า และนี่ก็คือทั้งหมดของประเด็น Sancho นะครับที่ผมมานำเสนอนะส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นมีความคิดยังไงเนี่ยมาแชร์กันได้นะสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ